สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะจ๊ะสำหรับมื้อนี้แอดมินก็นำแนวทางฮานอยเนาะมัดรวม4น้อยมาแบ่งปันเช่นเคยนะจ๊ะเป็นของวันที่ 20 เดือน 2 เนาะ2565 แนวทางกับมีเขามีรุดป้าปนกันไปในแต่ละมือเนาะจ๊ะเนาะเพราะว่าแอดมินก็คำนวณได้ก็นำมาแบ่งปันให้พี่น้อง FC ได้รับชม อาจจะผิดพลาดไปบ้างหลุดไปบ้างก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ สำหรับแนวทางวันที่ 19เนาะจ้ะเฮากลับมาเบิ่งผลกันเนาะผลวันที่ 19เนาะจ้ะน้อยเฉพาะกิจ397 กับ 28 397หลุดเนาะจ้ะส่วน 28 28ก็หลุดเนาะน้อยพิเศษ 606 กับ 27 606เนาะจ้ะเข่า เด่น0เข่าตัวเจาะเนาะเด่น0วิ่งรูด ตัวเจาะ 06 ตรงๆเนาะจ้ะส่วน 27เนาะ27กะหลุดไปเนาะน้อยปกติ 264 264 เข้าเด่น 4 วิ่งรูดนะจ๊ะมาตัวเจาะตัวเน้น 46 ตัวกลับ ส่วน 67 เนาะ67กะหลุดไปเนาะ VIP 164 164 เข้าเด่น 4 วิ่งรูดมาตัวเจาะ 46นะจ๊ะ ได้เป็นตัวกลับเนาะเข้า 2 เด้งเนาะจ๊ะ46ส่วน 03 03 เข้าเด่น 0 วิ่งรูดนะจ๊ะเข้าเฉพาะตัวเด่นวิ่งรูดเนาะตัวเจาะบ่มาเนาะจ๊ะ ยินดีกับพี่น้อง FC เนาะจ๊ะที่ยังตามแนวทางฮานอยมัดรวม4น้อย เข้าเด่น0 4วิ่งรูด ส่วนตัวเจาะเนาะจ๊ะตัวเจาะเข้า06กับ462เด้งเนาะจ๊ะเข้า2เด้งเนาะ มาน้อยพิเศษน้อยปกติน้อย VIP เนาะจ๊ะกะเฮากลับมาลุ้นต่อตามต่อของวันที่ 20 กันเลยเนาะแนวทางมีเขามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ส่วนตัวเด่นเนาะจากตัวเด่นวันที่ 20 แอดมินให้เด่นที่ 1 กับ5เนาะ1 กับ 5 วิ่งรูด ส่วนตารางวันมัน2 3 9 กับ 0 เนาะ ส่วนตัวเจาะเนาะจากตัวเจาะที่แอดมินเจาะได้เนาะก็จะมี 5 5 1แอดมินเขียนผิดเนาะ50 51 52 53ส่วน1เนาะจะก็มี10 12 13 19เนาะ เน้นไปกลับน้ำเนาะจะ2ตัวเน้นไปกลับด้วย ส่วน6กับ9คือตัวเดียวกันเนาะจะมักชอบกับกลับหัวน้ำเนาะ19 16ก็คือตัวเดียวกันเนาะจ้ะ6กับ9ตัวเดียวกัน ส่วนตัวเน้นเนาะจ้ะตัวเน้นที่แอดมินจะเน้นเนาะก็จะมี50 53 19กับ10เนาะจ้ะถ้ามีตัวมักตัวชอบก็ค่อยตามเนาะบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะจ้ะเนาะแนวทางมีเขามีรุดปะปนกันไปเนาะจ้ะ ส่วนแนวทางเนาะจ้ะแนวทางแอดมินกะจะลงให้แค่บ่กี่แนวทางเนาะจ้ะเพราะว่า ต่อจากนี้ไปแอดมินก็จะลงให้แค่5น้อยเนาะ5น้อยกับลาวพัฒนารัฐบาลไทยนิเคเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าด้วยเวลาหน้าที่การงานแอดมินกะ ยากแอดมินก็เลยตัดสินใจว่าจะบ่ได้ลงแนวทางเป็นพวกหุ้นดาวโจนส์อิหยังสิแอดมินก็จะบ่ได้ลงแล้วเนาะกกราบขอโทษขออภัยสำหรับพี่น้อง FC ที่มานำแนวทางหุ้นดาวโจนส์หรือว่า มัดรวมซีลาวเนาะจ้ะเนาะแอดมินก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าแอดมินก็ เวลาบ่เต็มที่เนาะจ้ะแอดมินก็ ต้องมานั่งคำนวณเราก็ต้องใช้เวลาหลายแอดมินก็เลยลงให้บ่กี่แนวทางเนาะค่ะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะเนาะก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินคือเก่าเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางที่แอดมินลงให้เนาะ เฮาก็ให้มีโชคมีลาภกันเนาะจ้ะของวันที่20เนาะ ร่ำๆรวยๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้ะพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ